นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการตัดแว่นเคลื่อนที่ร้านภูมิไพรินมาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วท่านใดที่มีปัญหาทางด้านสายตาเช่นตาฝ้าตามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดเจนก็ขอเชิญมาตรวจวัดสายตาประกอบแว่นตากับร้านภูมิไพรินโดยช่างผู้ชำนาญการราคาเป็นกันเองกรอบพร้อมเลนราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทเท่านั้นเพียงสั่งตัดสามารถรอรับได้เลยเรามีกรอบแว่นตาให้ท่านเลือกมากมายหลากหลายทรงทันสมัยพร้อมเลนถนอมสายตาเช่นเลน multi-coat ป้องกันแสง UV เลน blue block ป้องกันแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ไอทีเลน auto ปรับแสงเลน2ชั้นมองใกล้มองไกลได้อย่างชัดเจนและยังจำหน่ายแว่นขยายแว่นสำเร็จรูปแว่นอ่านหนังสือสละเวลาอันมีค่าเพียงเล็กน้อยของท่านเพื่อดวงตาคู่สำคัญของท่านกับร้านแว่นภูมิไพรินเพียงสั่งตัดสามารถรอรับได้เลยหรือท่านที่มีแว่นเก่าชำรุดสามารถนำมาซ่อมเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนเลนส์ใหม่ได้นะครับพร้อมบริการหลังการขายเชิญครับเชิญครับเรามาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วและทางร้านภูมิไพรินยังจำหน่ายเครื่องประดับเงินแท้
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
100% สร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนและอื่นๆอีกมากมายเชิญครับเชิญครับกับหน่วยรถบริการตัดแว่นเคลื่อนที่ร้านภูมิไพรินหรือจะโทรหาเราที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 054 774 549 และ 03 04 907 663
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแลโอสาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
สุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี